สวัสดีเจ้า มาพบกั๋นแหมแล้วเนาะ ในช่องน้ำตาลชาแนลนะคะ วันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย นาฬิกากี่โมงแล้ว 4 โมงกว่าแล้วเนาะ หิวข้าว วันนี้หิวข้าวมาก 4 โมงจ้า หิวข้าว ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เที่ยงจ้า ก็เลยแบบมีเมนูแบบพื้นๆ สไตล์ของน้ำตาลเนาะ ก็จะมีนี่ อันนี้ น้ำพริกปลาร้านะจ๊ะ น้ำพริกปลาร้า แล้วก็ผัดผักกาดใส่ลูกชิ้น ผักกาดขาวใส่ลูกชิ้นนะเจ้า มา เฮามากิ๋นข้าวกั๋นดีกว่าเนาะ หิวข้าวแล้ว หิวข้าวแล้วต๋อนนี้ แซ่บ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  อร่อย อร่อยเวอร์ ผัก อันนี้ผักกับนะเจ้า มีแค่อย่างเดียวเนาะ ผักกับเนาะ กุยน้ำพริก กุยน้ำพริกเจ้า กุยน้ำพริก ถ้ามีข้าวเหนียว เหมาะๆ แหมซ้ำดีนะเจ้า กุยน้ำพริกจะอี้เลยอะ ลำ อร่อย อร่อย กับข้าวเนาะ ใจ๊มือนี่ ใจ๊มือเจ้า บ่ใจ๊จ๊อนเจ้า กิ๋นข้าวใจ๊มือบ่ลำเนาะ กิ๋นข้าวใจ๊จ๊อนบ่ลำเต๊อะ ว่าไปเลยละ ต้องใจ๊มือ กิ๋นข้าวสวยก็ต้องใจ๊มือ กิ๋นข้าวสวย นี่ก็น้ำพริกแจ่ว เป๋นตาลำ หิวข้าว บ่ได้กิ๋นข้าวมาตั้งแต่เจ๊าละ มัวอะหยังก็บ่ฮู้วันนี้ ซักผ้ากวาดบ้านอยู่อะ งานนัก อาบน้ำก่ำลังแล้วเลย เลยหิวข้าวเลยกิ๋น กิ๋นข้าว กิ๋นข้าวกั๋นเจ้า ป้อแม่ปี้น้องเนาะ ลำ ลำขนาดนั้น ใจ๊มือเจียกะ ก็บ้านเฮามีจ๊อน เฮาก็ใจ๊มือกิ๋นเจียกะเนาะ ลำ อันนี้ผัดผักกาดขาวเนาะ ใส่ลูกชิ้น มีใผชมก็ชมคนเดียว เนี่ย เยียะกิ๋นคนเดียว กิ๋นคนเดียว ลำคนเดียว บ่ลำก็ว่าบ่ลำ ลำก็ว่าลำนี่แหละ อยู่คนเดียว เหมาะ ลำ ลำแต๊ๆ อะ ผัก กับข้าว หิว หิวไปเลยอะ อย่างมีในตู้เย็น เก็บมาผัดมากิ๋นหมดละ เอาไว้มันก็เน่าก็เสียเนาะ เสียดายของ เป๋นจาใดพ่องบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ หืม เป๋นจาใดพ่องเจ้า ตางเหนือ เจียงฮายเป๋นจาใดพ่องเดี๋ยวนี้ ควันเป๋นจาใดพ่อง ควันฝุ่น ยังมีอยู่ก่อ โอ้ ชลบุรีฮ้อนฮ้อน บอกเลย อยู่ไหนก็เป๋นตาม่วน ฮ้อนขนาดนัก บ่ฮู้ว่าสงกรานต์จะได้กลับบ้านก่อเนาะ จะได้ล็อกดาวน์ ล็อกดาวน์ก่อ บ้านจะได้กลับไปเล่นน้ำอยู่บ้านก่อเนาะ หน้าฮ้อนก็อยากกลับบ้าน ส่วนมากจะกลับบ้านช่วงปี๋ใหม่ ปี๋ใหม่เมืองเฮา ปี๋ใหม่เมืองเฮาก็มาแหมแล้วก้า อี้วะ เนาะ กลับไปปี๋ใหม่เมืองบ้านเฮา อากาศเย็นสบาย กลับสงกรานต์ฮ้อน อยู่ไหนก็บ่ม่วน บ้านก็ฮ้อน ชลบุรีเดี๋ยวนี้ซ้ำหาย ฮ้อนฮ้อน อบอ้าว ฝนก็บ่ตก มาเจ้า มากิ๋นข้าวตวยกั๋น ลำ ลำ เนาะ ข้าวกับผัก